ชุดไทยพระราชนิยม เมื่อปี พ.ศ. 2503 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จประพาสทวีปอเมริกาและยุโรป เพื่อเจริญสัมพันธไมตรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทรงตระหนักว่าการปรากฏพระองค์ในฐานะพระราชินีแห่งราชอาณาจักรไทย เป็นเสมือนตัวแทนของสตรีไทยทั้งชาติ แต่ในช่วงเวลานั้นสตรีไทยยังไม่มีแบบแผนของชุดประจำชาติที่แน่นอน พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยกันศึกษาธรรมเนียมการแต่งกายของสตรีไทยในราชสำนักโบราณ และนำรูปแบบการแต่งกายของสตรีในอดีตมาผสมผสานกับวิธีการตัดเย็บ เพื่อให้ง่ายต่อการสวมใส่และเหมาะสมแก่ยุคสมัย แต่ยังคงความเป็นไทยได้อย่างกลมกลืนและสง่างาม ฉลองพระองค์ชุดไทยที่ทรงในระหว่างการเสด็จเยือนนานาประเทศ มีความงดงามเป็นที่ชื่นชมของชาวต่างประเทศ และนิตยสารนอยอิลลุสเทรียเตอร์ของประเทศเยอรมนีได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ในฉลองพระองค์ชุดไทยประยุกต์ไปเป็นปก เมื่อปี พ.ศ. 2507 ทรงมีพระราชวินิจฉัยเลือกชุดไทยประยุกต์ 8 แบบ และโปรดเกล้าให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์ บุนนาค เป็นผู้ตั้งชื่อชุดให้เหมาะสมกับแบบและโอกาสในการเรียกใช้ชุด โดยนำชื่อพระตำหนักและพระที่นั่งมาใช้เป็นชื่อของชุดไทยประยุกต์ 8 ชุด เป็นที่รู้จักกันในชื่อ ชุดไทยพระราชนิยม และเป็นต้นแบบชุดประจำชาติไทยมาจนถึงปัจจุบัน ชุดไทยเรือนต้น ตั้งชื่อตามเรือนต้น คือ ชุดไทยแบบลำลอง เป็นเสื้อเข้ารูปคอกลมชิดคอ ไม่มีขอบตั้ง มีสาบติดกระดุมด้านหน้า 5 เม็ด แขนสามส่วนเข้าชุดกับผ้าชิ้นป้ายหน้า หรือเป็นเสื้อแขนกระบอก นุ่งกับผ้าซิ่นทอลายขวาง ใช้ผ้าฝ้ายหรือผ้าไหม มีลายริ้วตามขวางหรือตามยาว หรือใช้ผ้าเกลี้ยงมีเชิงตัวซิ่นยาวจรดข้อเท้าป้ายหน้า เสื้อใช้ผ้าสีตามริ้วหรือเชิง สีจะตัดกับซิ่นหรือเป็นสีเดียวกันก็ได้ เหมาะสำหรับงานที่ไม่เป็นพิธีการ และต้องการความสบายเรียบง่าย เช่น งานมงคล งานกฐิน งานทำบุญ ชุดไทยจิตรลดา ตั้งชื่อตามพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน คือ ชุดไทยพิธีกลางวัน เป็นเสื้อเข้ารูปคอกลม มีขอบคอตั้ง สาบติดกระดุมด้านหน้า 5 เม็ด แขนยาวจรดข้อมือ เข้าชุดกับผ้าซิ่นป้ายหน้า หรือเป็นเสื้อแขนกระบอกนุ่งกับผ้าซิ่นทอลายขวาง ใช้ผ้าไหมเกลี้ยงมีเชิงหรือทอยกดอกทั้งตัวก็ได้ ตัดแบบเสื้อคนละท่อนกับซิ่น ซิ่นยาวป้ายหน้า เหมาะสำหรับงานโอกาสพิเศษ เช่น งานพระราชพิธี รับประมุขจากต่างประเทศที่มาเยือนอย่างเป็นทางการ ไม่ต้องประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชุดไทยอมรินทร์ ตั้งชื่อตามพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย คือ ชุดไทยพิธีตอนค่ำ ลักษณะเดียวกับชุดไทยจิตรลดา ต่างกันที่ใช้ผ้าและเครื่องประดับหรูหรากว่าไทยจิตรลดา เป็นเสื้อแขนยาวคอกลมตั้งติดคอ นุ่งกับผ้าซิ่นไหมยกทองตัดแบบซิ่นป้ายหน้า ใช้ผ้าไหมยกดอกที่มีทองแกมหรือยกทองทั้งตัว เสื้อคนละท่อนกับซิ่นไม่มีเข็มขัด เหมาะสำหรับงานเลี้ยงรับรอง รับเสด็จ ไปดูละครตอนค่ำ และเฉพาะในงานพระราชพิธีสวนสนาม ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ หรือใช้ในโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศหรือครึ่งยศ เช่น งานพระราชพิธี งานสโมสรสันนิบาต ชุดไทยบรมพิมาน ตั้งชื่อตามพระที่นั่งบรมพิมาน คือ ชุดไทยพิธีตอนค่ำ เป็นเสื้อเข้ารูปคอกลมมีขอบตั้ง ผาด้านหลังหรือด้านหน้า แขนยาวจรดข้อมือ เข้าชุดผ้าซิ่นจีบหน้านางมีชายพก หรือเป็นเสื้อเข้ารูปแขนกระบอก คอตั้งติดคอ ผาหลัง อาจเย็บติดกับผ้านุ่งหรือแยกเป็นคนละท่อน คาดเข็มขัด ใช้ผ้ายกไหมหรือยกทอง มีเชิงหรือยกทองทั้งตัว ผ้านุ่งใช้ผ้าซิ่นไหมยกดิ้นทอง เหมาะสำหรับงานพระราชพิธี งานเต็มยศและครึ่งยศ หรือชุดเจ้าสาว เช่น งานอุทยานสโมสร งานพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำอย่างเป็นทางการ งานฉลองสมรส พิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ สวมใส่เครื่องประดับตามสมควร ชุดไทยจักรี ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท คือชุดไทยห่มสไบสำหรับงานตอนค่ำ ใช้ผ้ายกมีเชิงหรือยกทั้งตัว เสื้อเปิดไหล่เข้ารูปอยู่ชั้นใน ห่มทับด้วยสไบชายเดียว ปักดิ้นทอง เข้าชุดกับผ้าซิ่นจีบหน้านางมีชายพก คาดเข็มขัด หรือเป็นเสื้อตัวในไม่มีแขนไม่มีคอ ท่อนบนเป็นสไบ จะเย็บติดกับซิ่นเป็นท่อนเดียวกัน หรือจะมีสไบห่มต่างหาก เปิดบ่าข้างหนึ่ง ชายสไบคลุมทิ้งชายด้านหลังยาวตามสมควร สวมใส่เครื่องประดับสร้อยคอ รัดแขน สร้อยข้อมือให้งดงามตามโอกาส เหมาะสำหรับงานเลี้ยงฉลองสมรส งานราตรีสโมสรที่ไม่เป็นทางการ ชุดไทยดุสิต ตั้งชื่อตามพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท คือชุดไทยคอกว้าง ใช้ผ้ายกไหมหรือยกทองแบบไทยอมรินทร์ ไทยบรมพิมาน และไทยจักรี เป็นเสื้อเข้ารูปไม่มีแขน คอด้านหน้าและด้านหลังคว้านกว้างผ่าหลังติดซิป ปักลวดลายสวยงามด้วยไข่มุก ลูกปัด หรือเลื่อม เข้าชุดกับผ้าซิ่นยกเงินหรือทอง มีจีบหน้านางและชายพก คาดเข็มขัดแบบไทย หรือเป็นเสื้อเข้ารูปคอกลมกว้าง ไม่มีแขน ปักแต่งลายไทยด้วยลูกปัด นุ่งกับผ้าซิ่นไหมยกดิ้นทองลายดอกพิกุล ตัดแบบหน้านางมีชายพก ตัวเสื้ออาจเย็บติดหรือแยกคนละท่อนกับซิ่น เหมาะสำหรับงานพระราชพิธีตอนค่ำที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศ หรือแทนชุดราตรีแบบตะวันตก เช่น งานราตรีสโมสร หรือเป็นชุดฉลองสมรส สวมใส่เครื่องประดับต่างหู สร้อยคอ แหวน ชุดไทยจักรพรรดิ ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน คือชุดไทยห่มสไบคล้ายไทยจักรี แต่ห่มสไบสองชั้น ชั้นแรกห่มแพรจีบแบบไทยรองพื้น และห่มทับด้วยสไบกรองทองหรือสไบปักเต็มยศอีกชั้นหนึ่ง ทิ้งชายสไบไว้ที่เอวต้นหน้าและโอบใต้แขนด้านขวา ทิ้งชายไว้ด้านหลัง เข้าชุดกับผ้าซิ่นไหมหรือยกทอง เอวจีบจีบหน้านางมีชายพก คาดเข็มขัดไทย หรือเป็นผ้าซิ่นไหมยกดิ้นทอง มีเชิงสีทองตัดแบบหน้านาง มีชายพกห่มด้วยสไบปักลูกปัดสีทอง เป็นเครื่องแต่งกายสตรีสูงศักดิ์สมัยโบราณ เหมาะสำหรับงานในโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายแบบเต็มยศ เช่น งานพระราชพิธี งานพิธีระดับชาติ หรือเป็นชุดกลางคืน ชุดเจ้าสาวในงานฉลองสมรส เครื่องประดับใช้รัดเกล้า ต่างหู สร้อยคอสังวาล สร้อยข้อมือ ชุดไทยศิวาลัยตั้งชื่อตามพระที่นั่งศิวาลัย คือ ชุดไทยแบบชุดไทยบรมพิมาน แต่ห่มสไบปักลายไทยแบบไทยจักรพรรดิ ไม่ต้องมีแพรจีบรองพื้น ห่มทับเสื้ออีกชั้นหนึ่ง เข้าชุดกับผ้าซิ่นไหมหรือยกทอง จีบหน้านางมีชายพก คาดเข็มขัด ตัวเสื้อใช้ผ้าสีทอง เหมือนสีเนื้อตัดแบบแขนยาวคอกลมผาหลัง เย็บติดกับผ้าซิ่น หรือเป็นเสื้อตัวในไม่มีแขน ไม่มีคอ ห่มทับด้วยสไบแบบมีชายเดียวทิ้งชายสไบยาวด้านหลัง ปักด้วยลูกปัดทอง นุ่งทับด้วยผ้าซิ่นไหมยกดิ้นทอง เป็นเครื่องแต่งกายของสตรีบรรดาศักดิ์ เหมาะสำหรับงานในโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศ และเวลาที่มีอากาศค่อนข้างเย็น เช่น งานพระราชพิธี งานพิธีเต็มยศ หรืองานเลี้ยงฉลองสมรส เลี้ยงอาหารค่ำ สวมใส่เครื่องประดับสร้อยคอ รัดแขน สร้อยข้อมือ